รายการเล่าเรื่องเมืองใต้ช่วงนี้ จะพาท่านผู้ชมไปชมความสวยงามของศาลาโบราณค่ะ ซึ่งชาวบ้านและพระภิกษุได้ร่วมแรงร่วมใจกันดูแลมายาวนานนับร้อยปีค่ะ จนทำให้ได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโก ประกาศให้เป็นศาลาเพื่อการอนุรักษ์ดีเด่นค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ศาลาโบราณสถานแห่งนี้สร้างความยินดีและความภาคภูมิใจให้กับชาวบ้าน ในความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของชาวบ้านและพระภิกษุ และหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ซึ่งหลังจากใช้เวลาประมาณ สอง ปีร่วมกันบูรณะศาลาโบราณที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ทำให้วันนี้ศาลาหลังนี้ได้รับรางวัลเพื่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ปี สองพันสิบเอ็ด จากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกค่ะ ศาลาโบราณสถานหลังนี้ตั้งอยู่ที่วัดคูเต่า ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา เป็นศาลาหลังแรกที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับวัดเดิม ใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมของวัด รวมถึงเป็นสถานที่สอนหนังสือของนักเรียน โรงเรียนวัดคูเต่า ซึ่งถูกปิดตัวไปแล้วค่ะ ตัวศาลาสร้างจากไม้เคี่ยมและไม้พยอมกว้าง หก เมตรครึ่ง ยาว สิบเอ็ด เมตรครึ่ง หลังคาทรงบรานอ มุงกระเบื้องดินเผา หน้าบันลายปูนปั้นพุทธประวัติอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี และเคยถูกปล่อยให้อยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรมมาหลายปีเลยทีเดียวค่ะ
มีการจะพัฒนาวัด โดยการที่ว่า เราอนุรักษ์อย่างเดียวครับคือไม่ได้สร้างเสนาสนะใหม่แต่ว่าเราก็ บูรณะ บูรณะเสนาสนะของเขาวันนี้ โดยให้ชาวบ้านให้ให้ความร่วมมือ คือว่าให้เป็น ชาวบ้านกับวัดให้เป็นหนึ่งหนึ่งเดียวกันนี่ครับ ไม่ว่าวัดเราหรือว่าวัดอื่นที่ว่ามี สถาปัตยกรรมเก่าแก่อยู่แล้วก็สมควรอนุรักษ์ไว้เพื่อให้ ลูกหลานเรา ได้มองเห็นว่าสถาปัตย์รุ่นเก่ากับสถาปัตย์รุ่นใหม่นี้มีความแตกต่างกันบันปลือ และมีความสำคัญบันปลือ และเราก็อยากให้ ชาวบ้านมองเห็นคุณค่าตรงนี้ คือไม่ว่าเป็นชุมชนของแม่ต้อมไม่ว่าชุมชนที่อื่นเราอยากให้มองเห็นคุณค่าในตรงนี้ครับ
วัดคูเต่าถือเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ภายในอาณาบริเวณของวัดประกอบไปด้วยเสนาสนะต่างๆ อายุกว่าหลายร้อยปีค่ะ มีโบราณสถานเก่าแก่ที่สำคัญ ที่เป็นมรดกตกทอดทางสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมอันทรงคุณค่าค่ะ อาทิเช่น มีอุโบสถที่สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก โครงสร้างก่ออิฐถือปูน และมีไม้รอบด้วยกำแพงแก้วมีซุ้มประตูก่ออิฐถือปูนขาว ยอดเป็นจัตุรมุข แกะลายกนก และซุ้มสีมาลายกนกค่ะ หน้าบันเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ และพระพรหมทรงหงส์ มีลายกนกและรูปสัตว์ประกอบ ภายในมีจิตรกรรมรูปพระเวสสันดรชาดก ศาลาการเปรียญกว้าง สิบสี่จุดห้าศูนย์ เมตร ยาว ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ เมตรค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โครงสร้างทำด้วยไม้และคอนกรีตเสริมเหล็ก มีกุฏิสงฆ์จำนวน เจ็ด หลัง ส่วนใหญ่แล้วล้วนมาจากฝีมือของช่างในท้องถิ่นค่ะ โบราณสถานภายในวัดคูเต่าเหล่านี้ที่ยังคงสภาพเดิมให้เราได้เห็นอยู่ขณะนี้ล้วนมาจากการสร้างจิตสำนึกของคนในชุมชนให้เกิดความหวงแหนและรู้คุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน ซึ่งเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชาญวิทูลสุขสว่างรองนายกอบต.แม่ทอมเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดว่าควรจะมีการรักษาโบราณสถานเหล่านี้ให้อยู่คู่ชุมชนต่อไปค่ะ โดยได้เข้าไปหารือกับครูเปื้องสุขสวัสดิ์และครูวันรัตนชัย อดีตข้าราชการครู ซึ่งเป็นคนในพื้นที่เพื่อวางแนวทางในการบูรณะศาลาโบราณหลังนี้ค่ะ
สิ่งดีๆที่มันอยู่คู่กับวัดของเรามายาวนานตั้งแต่สมัยอดีตกาลมาบรรพบุรุษของเราสร้างมาด้วยภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของบรรพบุรุษอยากให้ลูกหลานเนี่ยเห็นความสำคัญตรงนี้และการช่วยกันอนุรักษ์และก็สานต่อและก็อยากวิงวอนบุคคลภายนอกด้วยว่าใครก็แล้วแต่หน่วยงานใดก็แล้วแต่ที่เห็นความสำคัญของตรงนี้นะครับชุมชนวัดคูเต่าชาวบ้านอยากขอความร่วมไม้ร่วมมือจากท่านนะครับทั้งด้านความคิดทั้งด้านงบประมาณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราต้องการรอความช่วยเหลือจากท่านอยู่และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดถึงแม้จะเป็นไปได้หรือไม่ได้ชุมชนเราพยายามจะทำของเราเองให้จนวันนี้มีวันนี้มีหนึ่งชิ้นขึ้นมาต่อไปชิ้นที่สองชิ้นที่สามจะต้องตามมาครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นจากความคิดริเริ่มและความพยายามของคนเพียงไม่กี่คน ส่งผลให้การบูรณะศาลาเรียนโบราณหลังนี้ มีชาวบ้านให้ความร่วมมือกันเป็นจำนวนมาก ทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ร่วมกันทำความสะอาดกระเบื้องด้วยการถอดชิ้นด้วยความระมัดระวัง นำมาทำความสะอาดล้างกระเบื้อง และประกอบกับเข้าไปอย่างเดิม จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การบูรณะก็เสร็จสิ้นค่ะ
วิถีชีวิตเองหรือประวัติความเป็นมาของวัดเนี่ยเรามีอยู่พร้อมแล้ว แต่เพียงแต่ว่าหนึ่งเนี่ยลำดับขั้นตอนในเรื่องของการที่ว่าวิทยากรเมื่อคนจะมาดูงานเนี่ย หรือคนที่จะมาศึกษาเนี่ย เราจะให้อะไรเขาไปก่อน เราจะพูดอะไรโน้มน้าวเขาก่อน หรือจะบอกกล่าวอะไรเขาก่อนเนี่ยอยากจะให้เป็นลักษณะเป็นขั้นตอนตรงนี้แล้วก็เราจะสร้างชุมชนสร้างเยาวชนในพื้นที่เนี่ยได้มาพูดตรงนี้นะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าชุมชนเนี่ย มามามาร่วมตรงนี้ด้วยเด็กมาร่วมตรงนี้ด้วยเนี่ยเขาก็จะได้อะไรซึมซับของวัฒนธรรม และก็อนุรักษ์ สิ่งต่างๆเนี่ยไว้ให้คงอยู่ต่อไปนะครับ
หลังจากการบูรณะศาลาโบราณหลังนี้เสร็จสิ้น ทุกคนได้เห็นถึงความงามของสถาปัตยกรรมของวัดคูเต่า และได้รับรางวัลเป็นผลตอบแทนค่ะ สิ่งเหล่านี้ได้แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจ เห็นถึงความพยายาม และจิตสำนึกของคนในชุมชน ที่เห็นในคุณค่าของโบราณสถานในท้องถิ่น และอนุรักษ์ให้สิ่งเหล่านี้ยังคงอยู่ต่อไป และทุกวันนี้ยังมีความงดงามของวิถีชุมชน ที่อยู่ร่วมกับวัดคูเต่าแห่งนี้ค่ะ ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับชาวบ้านอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ กลับมาพบกับรายการเล่าเรื่องเมืองใต้ได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ